อ่ะทำยังไง ฮัลโหลก่อน ไม่ฮัลโหลก่อน สวัสดีค่ะ น้องพลอยค่ะ สวัสดีอ๋อสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะน้องพลอยค่ะ ป้าป๋าโทรมาเฮ้ยนมยังไงนมเพิ่งกิน ชุดนี้ อมลูกแก้วอีหยังคนนี้แหละ บางทีก็ต้องให้เขาเล่นเด้บางทีเขาเอาบางทีเด็กหน่อยกันยู่ท่านก็ยู่ไหม เด็กหน่อยไหม อมแต่ว่าเราก็ดูอยู่แต่ไม่เป็นไร เห็นไหมปิ๊บแป๊บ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  เด็กหน่อยเนาะเห็นไหนอยู่กับอม อมก็ดูก่อนดูอยู่ค่ะดูอยู่ค่ะ ดูอยู่ค่ะดูอยู่ค่ะดูอยู่ค่ะ
มามัม มัมมัม
นั่งลงสิยายจะให้กินดีๆนั่งลงนั่งลงนอนในจังไหน เฮ้ย กินอีหลีวะล่ะ <laughs> เห็นไหนเอา ไปกัดแตกจ้าก่อน
จ้า
จ้าจ้ายายก่อน
จ้า
ตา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  ตาตาตา ไหนหูอยู่ไหนบอกยายก่อน หูไหนปากปากปากก่อนปากก่อนปากอยู่ไหนปากไหนไหนไหนผม
โป
ผมแล้วจมูกอ่ะจมูก จมูกอ่ะ จมูก
ปู
ผม ตาตาอยู่ไหนตา โอ้ยไม่ใช่ตาคนตาคนนี่ตาตาหนูอยู่ไหน ตาหนูอยู่ไหน
มามึง
เอ้ยมามัมบีมามัมก่อน พูดก่อนมามัม มามัม มามัมแน่จ้า เอิ้นย้ายมากินแล้วเอิ้นย้ายมากินเอิ้นย้ายมากินนั่นเอิ้นเอิ้นเอิ้นมากินก่อนเอิ้นย้ายมากินก่อนนั่น ควักเอาควักเอา <laughs> อ๋อ มันเป็นไอ้นี่ นี่น่าละมันแตก เอา ไอ้ยังเขาขึ้นนี่ ไม่งั้นแตกมาเลย ฮึ ฮึ ขอลงไม่ยังก่อนนี่
โอ้ยอย่าเอาไปเรียนลูกอย่าเอาไปเรียน
เออ
เชื่อผมเล่นค่ะ
โอ้คือมันนอนคักเนาะ
อันนี้กินด้วยดอกแม่
เออเออเออ
ใส่เครื่องเดี๋ยวถ้าจะกินด้วยดอกค่ะ
ไม่ว่าคือนอนคักแท้นี่ ไม่ได้ว่าให้กินนะ ไม่พูดเรื่องกินเลยนะบอกว่าไปนอนไง ตกแล้วจ้า
จบค่ะ
มาจากไหน โอ้ตาย โอ้ตาย สองคนโอ้สองคนมวนเลย ใครสิตกก็แล้วกันละบัดนี้ ห้ามตกเด้อ อย่าตกเด้อ เอารับโทรศัพท์เนี่ย มีคนโทรเข้านี่ ให้งานกันเด้อมีคนโทรมา เจ้าเบิ้งคักเจ้าเบิ้งคัก เจ้าเบิ้งคักคือกันบ่ คือกันคัก เอาจับ ทั้งตัว
อีหยัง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 
จับจับเฉยๆนะเจ้ายางนะเจ้านาง จับเนี่ยเขาลังกินน้ำกันนี่ เออ ไอ้ล่ะจ้าก่อนนี่ล่ะชูจ้าก่อนนี่แล้ว ชูจ้าก่อน จ้าน้องพลอยจ้าคือเขาน้องเพชรจ้าก่อน จ้า หมาอย่าง อะไรคือหมา หมา เก็บกินสิ้นน้อยๆนี่แหละเออ เก็บกินสิ้นนี่แหละ เก็บกิน เจ็บ
เจ็บ เจ็บ เจ็บ
นั่นผู้นี้เป็นจอมทำร้ายนี่ผู้นี้
ได้
ใช่ละ
ดึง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  ดึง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  ไหว ไหว
โอ้ยเนาะ